สวัสดีค่ะ มาพบกับ Tim 99 Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ติ๋มก็จะมาทำอาหารเจนะคะ นี่ก็จะเป็นหน่อไม้ที่นึ่งไว้แล้วนะคะ หน่อไม้สดนะคะ นึ่งแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เมนูวันนี้นะคะ แล้วก็จะมีโปรตีนนะคะ โปรตีนเจนะคะ เนื้อไก่มังสวิรัตินั่นเองนะคะ เมนูวันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นเต้าหู้แผ่นนะคะ นี่นะคะ ที่จะมาผัดในวันนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ เห็ดชิมิกินะคะ หน่อไม้นี่เราสามารถเก็บไว้นานได้ก็คือ ไว้ได้นานเป็นปีนะคะ วิธีทำก็เราจะหั่นเป็นท่อนๆนะคะ แล้วก็เอาไปนึ่งไว้สัก10 นาทีนะคะ นึ่งเสร็จแล้วพอมันเย็นเราก็มาแพ็คใส่ถุงนะคะ แล้วก็ มัดอย่างดีนะคะ มัดปากนี้อย่าให้ลมเข้านะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปแช่เย็นไว้ในตู้เย็นนะคะ เอาไว้ทานได้นานๆเป็นปีนะคะ ค่ะ เมื่อหั่นหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นไก่มังสวิรัตินะคะ นี่นะคะ หั่นเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาหั่น เต้าหู้นะคะ แผ่นนะคะ เต้าหู้แผ่นนะก็จะเป็นลักษณะของแบบเหนียวๆนะคะ เหนียวๆนิดนึงนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีหน่อไม้ มีไก่มังสวิรัติ มีวุ้นเส้น มีเห็ดชิมิกิ แล้วก็มีเต้าหู้แผ่นนะคะ นี่จะเป็นพริกแกงนี่นะคะ ที่เราตำไว้แล้วนะคะ ตำใส่ตู้เย็นไว้แล้วเราก็มาตั้งกระทะนะคะ รอกระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำเต้าหู้หรืออะไรติดกระทะนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ ผัดพริกแกงนะคะ ให้หอมๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ ไก่ มังสวิรัติลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เห็ดชิมิจิลงไปนะคะ แล้วก็ผัดให้สุกนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หน่อไม้ที่เราหั่นไว้ลงไปได้เลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เต้าหู้แผ่นลงไปได้เลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นเข้าไปนะคะ ค่ะ เมนูเจในวันนี้นะคะ ก็จะผัดหน่อไม้ใส่เต้าหู้ใส่เห็ดใส่วุ้นเส้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เป็นข้าวกล้องนะคะ ติ๋มขออนุญาตทานข้าวกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Tim 99 Channel นะคะ สวัสดีค่ะ